ถึงคุณผู้ชมทุกคนที่กำลังทำธุรกิจอยู่นะครับแหมท่านรู้ซึ้งนะว่ายุคนี้เนี่ยการจะหาลูกค้าใหม่ว่ายากแล้ว แต่การจะหาใครสักคนมาเป็นคู่ค้าหรือบริษัท partner เนี่ยยากยิ่งกว่านะครับ เพราะว่ามันไม่ใช่แค่การซื้อมาขายไป แต่มันจะมีภาระผูกพันกันไปอย่างยาวนาน แน่นอนแล้วครับ การตรวจสอบข้อมูลละเอียด เรื่องฐานะทางการเงินเป็นเรื่องสำคัญ โดยปกติแล้วเนี่ยข้อมูลเหล่านี้เราจะได้เบื้องต้นจากกรมพัฒนาธุรกิจการค้า หรือ DBD นะครับเราขอข้อมูลได้ แต่ทั้งนี้นะครับถ้าเราจะดีลกันในระยะยาว เช่นดีล10 ล้าน100 ล้าน หรือแม้กระทั่งพันล้านแหมข้อมูลเบื้องต้นไม่พอต้องมีเครื่องมือครับในการช่วยวิเคราะห์ข้อมูลให้มันลึกซึ้งมากยิ่งขึ้น นี่เลย วันนี้ผมจะแนะนำ Corpus X นี่คุณผู้ชมครับ Corpus X เนี่ยเป็นแพลตฟอร์มนะครับที่ช่วยวิเคราะห์ข้อมูลเชิงลึกของธุรกิจนะครับ ไม่เพียงแต่เอาข้อมูลมาแสดงผลตรงหน้า แต่ล้วงได้ลึกซึ้งกว่านั้น เป็นแพลตฟอร์มจาก BOL นะครับ บริษัท Business Online จำกัดมหาชน โอ้ บริษัทนี้เป็นบริษัทวิจัยที่มีชื่อเสียงมาอย่างยาวนาน และเชื่อว่าหลากหลายองค์กรเนี่ยใช้บริการอยู่แล้ว แต่วันนี้ออกใหม่ Corpus X นี่ ผมหนุ่ยพงศ์สุข ในฐานะคนทำธุรกิจด้วย ก็อยากรู้เหมือนกันว่า Corpus X จะเจ๋งแค่ไหนอ่ะวันนี้เราแบไต๋กันละเอียด ต้องเล่าให้คุณผู้ชมฟังก่อนว่า Corpus X เนี่ยเขามายังไง เขาเป็นแพลตฟอร์มในการวิเคราะห์ตรวจสอบข้อมูลทางธุรกิจ โดยการให้บริการด้วยข้อมูลนิติบุคคลกว่า1,600,000 บริษัท แล้วก็สะสมข้อมูลไว้ครอบคลุม 20 ปี นี่แหละครับ คุณค่าของการอยู่นาน BOL ทำมานานสะสมข้อมูลไว้เพียบจริงๆ ทีนี้ทีเด็ดของ Corpus X เลยก็คือ Corpus X เนี่ยมีระบบวิเคราะห์ข้อมูลในตัวนะครับเขาเรียกว่า BOL Analytics ซึ่งตัวย่อเขาเรียก BOLA BOLA นี่จะเก็บเกี่ยวข้อมูลอันหลากหลาย มาจากแหล่งข้อมูลที่น่าเชื่อถือ เช่นเรื่องงบการเงินนี่คุณผู้ชม ผมยกตัวอย่างบริษัทตัวเองเลยนี่เห็นเลยนะฮะงบการเงินมายังไงบ้างนี่หัวทิ่มอยู่หลายปีนะแล้วก็มาดีมากๆเนี่ยในระยะหลังเราเห็นนะครับเห็นของทุกๆ คนที่เราจะ search ดู เราเห็นความเสี่ยงในการทำธุรกิจด้วยนะว่าทำกับเขาเนี่ยเสี่ยงมากเสี่ยงน้อย รวมไปถึงพฤติกรรมการชำระหนี้ครับโอ้โห พอทั้งหมดมารวมกัน Corpus X ก็เลยสามารถนำเสนอข้อมูลได้อย่างหลากหลายมิตินะครับ อันนี้จะช่วยมากๆทำให้ผู้ประกอบการเนี่ยสามารถตัดสินใจได้อย่างถูกทิศถูกทาง Data Never Lie ครับ ยุคนี้ข้อมูลไม่โกหกเรา แม้ข้อมูลใน Corpus X จะมีอยู่มากเหลือเกินนะครับ แต่การจัดหน้าตาที่เรียกว่า UI เนี่ยทำได้ดีนะครับ เห็นฟีเจอร์ต่างๆ เป็นส่วนๆไป อย่างหน้าบิงโกนี้นะก็จะมี dashboard ใช่ไหมครับ dashboard ก็จะเห็นครบจบเลย ทั้งอุตสาหกรรมนี้มาสรุปจบครบในหน้าเดียว ทั้งนี้นะครับซ้ายสุดนี้ข้อมูลเราเอง ผู้ใช้เป็นใคร ใช้เวลาในระบบเหลืออยู่เท่าไหร่ อันนี้เขาคิดตามเวลานะ ฉะนั้นก็มาดูตรงนี้ ส่วนของเทรนด์นะครับ อันนี้น่าสนใจฮะ ย้อนหลังกันไปเลย 5 ปีทั้งอุตสาหกรรม ก็จะเห็นนะหลาย ๆ ส่วนเวลาเราเอาเมาส์ไปอังๆวางๆนะครับ เราจะเห็นหมดเลยนะครับ โดยยังไม่ต้องกดเข้าไปดูนะครับ แล้วก็ศึกษาเทรนด์ย้อนหลังกันได้ ในขณะที่ Quadrant อันนี้เป็นตาราง 4 ส่วน ก็แน่นอนแหละให้เราเห็นอัตรากำไรขั้นต้นของแต่ละอุตสาหกรรมนะครับ ที่เขาเรียกว่าค่ามัธยฐาน ค่ากลาง แล้วก็เวลาเราเอาเมาส์วางปุ๊บเห็นเลยว่าอัตรากำไรนะขั้นต้นกับกำไรจากดำเนินงานเป็นยังไง อันนี้เหมาะสำหรับคนที่จะมีคู่ค้าต่างอุตสาหกรรมออกไป คุณจะได้มาศึกษาอุตสาหกรรมของเขาไงครับ เรามาดูแท็บถัดไปนะครับ ค้นหาตามเงื่อนไขนี่ ถ้าเป็นภาษาอังกฤษจะใช้คำว่า condition search คุณผู้ชมครับ เวลาเราหาไปมีเงื่อนไขเนี่ย เราไม่จำเป็นจะต้องรู้ชื่อบริษัทนั้นๆมาก่อนนะครับ คุณอาจจะมาหาจากประเภทธุรกิจก็ได้ใช่ไหมใส่เลข TSIC ซึ่งเป็นรหัสของธุรกิจเนี่ยลงไปนะครับ หรือจะเอาที่ตั้งการจดทะเบียนของเขานะว่าสถานะเขาคงอยู่หรือเปล่าตอนนี้ หรือเขาล้มละลายไปแล้วนะครับ ดูอดีตได้หมด 20 ปี ในขณะที่ เรื่องของทุนจดทะเบียนก็ใส่ได้ อยากจะหาลูกค้าใหม่ๆ ผมว่านี้เจ๋งนะ คุณมา search แบบใส่เงื่อนไขนี่แหละ เพราะว่าบางทีเนี่ยเราไม่รู้หรอกเราจะขายใคร แต่เรามาลองดูซิว่าใครที่สมควรหรือเหมาะสมกับการเป็นลูกค้าเรา อันนี้คุณก็มาเจาะจงเพื่อที่จะได้กลุ่มลูกค้าเฉพาะได้นะครับ ส่วนถ้าเกิดว่าคุณรู้ชื่อบริษัทอยู่แล้ว อันนี้ง่าย คุณไปที่ด้านบนนะครับ จะมี name search อยู่ อันนี้คุณพิมพ์ชื่อบริษัทที่คุณรู้ลงไปเลย นี่ ผมจะลองดู show no limit นี่ เอ้ามาเลย นี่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 มีทุกบริษัทนะฮะ เวลาเราพิมพ์เนี่ย คือตรงแผ่น Search เนี่ย ก็จะบอกบริษัทที่อยู่ในระบบ1,600,000กว่าบริษัทเนี่ยนะครับ ก็ข้อมูลมาครบ นี่คุณจะเห็นเลยอ้าวไหนๆก็ไหนๆ ผมยอมให้คุณผู้ชมตรวจสอบบริษัทผมเลยนะเนี่ย นี่บอกหมดนะฮะ เลขจดทะเบียน จดทะเบียนเมื่อไหร่นะครับ จดทะเบียนนานแค่ไหน โอ้โห เผลอแป๊บๆ 21 ปี 2 เดือนแล้วนะทุนจดทะเบียนปัจจุบันนะครับ กรรมการบริษัทประเภทธุรกิจมีหมดละ แต่ที่ผมชอบมากๆ ซีกขวาเลยเห็นสีสีนี่นะครับ นี่คือ Credit Score ก็คือสิ่งที่โบล่าทำได้ Corpus X เนี่ยมีเครื่องมือ Analytics ของตัวเองนะครับ ฉะนั้นเนี่ยจะเก็บข้อมูลงบการเงินในอดีต เอามาทำนาย 12 เดือนข้างหน้าครับว่าบริษัทนี้เนี่ยมีความเสี่ยงทางธุรกิจขนาดไหนคุณผู้ชม บริษัทของผมหนุ่ยพงศ์สุขนี่เกือบสุดประหลอดเลยนะ ได้1 1นี่ดีนะครับ สีเขียวเข้มเลยก็ถือว่าความเสี่ยงต่ำใช่ไหมครับ ซึ่งจะแบ่งทั้งหมด 6 ระดับด้วยกัน ฉะนั้นถ้าเกิดคุณ search ดูคู่ค้าคุณลูกค้าคุณ และเขาเป็นสีแดงคือความเสี่ยงระดับ 6 นี่ อันนี้ถือว่าเสี่ยงสูงนะครับ ฉะนั้นก็จะมาดูได้ 6 ระดับตรงนี้ คุณผู้ชมอยากให้ดูอีกส่วนหนึ่งดีมากอยู่ด้านใต้เลยนี่เครดิตทางการค้า อันนี้ก็ยังเป็นโบล่านะครับที่เป็นตัววิเคราะห์มาให้ คือเขาจะดูพฤติกรรมการชำระหนี้ในอดีตของบริษัทเลยว่าชำระหนี้กันมายังไง และเอามาบอกครับว่า credit term ที่คุณควรจะให้เขาเนี่ยกี่วัน โอ้โห อันนี้สุดยอดมากๆนะครับ คือบริษัทต่างๆเนี่ยเวลาวางบิลเนี่ยแน่นอนต้องมีระยะเวลานะ อย่างของผมเขาแนะนำไว้ 15 วัน วงเงินนี่ควรจะประมาณเท่านี้ถึงเท่านี้นะเขาใส่ไว้นะครับ ค่ากลางอุตสาหกรรมเป็นอย่างไร โอ้โห อันนี้บอกละเอียด แต่ทั้งนี้ก็ต้องบอกเลยเรื่อง credit term เนี่ยเป็นการตกลงกันระหว่างบริษัทกับบริษัท คุณอาจจะใช้ตรงนี้เป็นเกณฑ์สำหรับการวางบิลกันในครั้งแรก ๆ ก็ได้ แต่หลังจากนั้นก็แล้วแต่คุณแล้วล่ะครับ ส่วนข้อมูลอื่นๆ ถ้าใครอยากจะดูแบบละเอียดละเอียดเลย ก็คลิกที่หัวข้อใต้แท็บได้เลย โดยจะมีข้อมูลทั่วไป งบการเงิน การเรียงลำดับหรือ ranking คือเพื่อจะดูเลยครับว่าบริษัทที่คุณกำลังทำการค้าอยู่ด้วยเนี่ยเขาอยู่ลำดับไหนในตลาด เมื่อเทียบกับบริษัทในแวดวงอุตสาหกรรมเดียวกัน เช็คเขาแล้วก็เช็คเราก็ดีเหมือนกันนะ และก็ดูบริษัทที่เกี่ยวข้องได้ โดยผ่านรายชื่อกรรมการบริษัทครับ ถ้าใครอยากได้ report ออกมาเป็นไฟล์ ก็ให้ไปที่หน้า Order Report เพื่อสั่งซื้อได้ แต่อันนี้ต้องจ่ายเพิ่มเป็นรายการรายการไปนะครับ ทีนี้ในแท็บของ News หรือข่าว คุณสามารถมา search ได้หมดเลย ถึงตัวบุคคลนะครับ ตัวบริษัทนะครับ ว่าบริษัทนั้นบริษัทนี้เนี่ยที่คุณจะคบค้าด้วยเนี่ยเขามีข่าวสารอะไรเกิดขึ้นบ้าง อันนี้เขาจะไปดึงเอาข่าวในรอบ 20 ปีมาแสดงผลเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนี่ ระบบจะแสดงให้หมดเลยนะครับ ว่าบริษัทที่เราจะเป็นคู่ค้าด้วยหรือเราค้นไปเนี่ยเขาตกเป็นข่าวแล้วกี่ครั้ง เขามีความเคลื่อนไหวอะไรบ้าง อันนี้ละเอียดมากนะครับ ผมเอง search ชื่อบริษัทตัวเองนะ ผมยังเกือบลืมไปแล้วเลยนี่ นักเรียนแห่ร่วมงานหนองคายกินดีอยู่ดี โอ้โห เคยมีข่าวนี้ด้วยคุณผู้ชม ปี 52 อ่ะ คิดดูแล้วกัน มีข่าวตอนนั้น ผมเกือบลืมไปแล้วว่าผมเคยจัดงานนี้นะนี่หนุ่ยกล่าวว่าปกติเคยจัดแข่งขันไอทีเฉพาะในกทม ครั้งนี้จัดในต่างจังหวัด อ๋อ ผมจำได้แล้ว ผมเคยไปจัดที่หนองคาย สนุกมากเลยนะครับ เอาเป็นว่าในมุมมองนี้เนี่ยมันก็ทำให้เกิดการสะสมคลังข่าวนะของทุกๆ บริษัททุกๆ ตัวบุคคลในข่าว อันนี้เซิร์ฟเวอร์ของ Corpus X เนี่ยจินตนาการดูนะว่าจะใหญ่แค่ไหน เพราะว่าเก็บสะสมไว้ 20 ปีนะครับ สุดยอดมากๆ ไม่ได้เป็นการกดไปดูข่าวในเว็บนั้นๆนะ เพราะว่าอาจจะไม่อยู่แล้ว แต่ตัวเขาตุนข้อมูลเหล่านี้ไว้ทั้งหมดครับ ที่เห็นข้อมูลกันไปก็ค่อนข้างมากพอสมควรนะฮะ แต่ยังมีข้อมูลเชิงลึกลึกแบบเฉพาะกลุ่มด้วย ว้าว อันนี้เขาเรียกว่า Insight ครับ อยู่ข้างกับแท็บบิงโกนะครับ พอกดเข้าไปนี่ โอ้โห นี่ฟีเจอร์ฟังก์ชันเพียบเลยจริงๆฮะ ฟีเจอร์เชิงลึกนี้เริ่มตั้งแต่เทรนด์ครับ ใช้แสดงแนวโน้มทิศทางการเติบโตของธุรกิจของกลุ่มลูกค้าเรา ทั้งมุมมองการเติบโต จำนวนลูกค้าในแต่ละปี และก็มุมมองด้านอุตสาหกรรม เพื่อให้คุณใช้สำหรับการวางแผนในอนาคตครับ Profiling ตรงนี้แสดงสัดส่วนการกระจายตัวของกลุ่มลูกค้าตามอุตสาหกรรมเลย พื้นที่ขนาดธุรกิจ แล้วก็อีกหลากหลายมุมมอง เพื่อทำความรู้จักกับกลุ่มลูกค้าที่มีอยู่ ก่อนจะนำไปวิเคราะห์ และก็ตัดสินใจเพื่อการวางแผนการดำเนินธุรกิจในอนาคต Quadrant ฟีเจอร์ชื่อเท่ๆนี้ สามารถจะวิเคราะห์พอร์ตลูกค้า หรือคู่ค้าเราในมุมมองใหม่ โดยพิจารณาจากหลากหลายตัวเลขทางการเงินในรูปแบบ Quadrant นะครับก็คือตาราง 4 ส่วน เพื่อจัดกลุ่มของลูกค้าที่มี performance ในด้านต่างๆ ให้เห็นชัดเจนขึ้น Risk Profiling ประมวลผลความเสี่ยงของลูกค้าและคู่ค้าทั้งหมดใน portfolio ของเรา ให้เราดูภาพรวมของทั้งประเทศ โดยใช้ BOLA นี่แหละครับ ในการคำนวณเพื่อแสดงให้เห็นไปเลยว่าระดับความเสี่ยงของลูกค้าในพอร์ต ที่ในอนาคตเขาอาจจะเกิดวิกฤตทางการเงิน อาจจะเกิดการเลิก การล้าง หรือแม้กระทั่งการล้มละลายที่อาจเกิดขึ้นได้นะครับ ให้คุณสามารถบริหารจัดการลูกค้าในแต่ละระดับความเสี่ยงได้อย่างเหมาะสมเลย Comparison เลือกบริษัทที่น่าสนใจหรือบริษัทคู่แข่งเรามาเลย เพื่อเปรียบเทียบกันด้วยตัวเลขทางการเงิน จะได้รู้จุดอ่อนจุดแข็งของแต่ละบริษัท เพื่อให้คุณเองเลือกบริษัทที่เหมาะสมตามกลยุทธ์ที่กำหนดไว้ได้ Ranking จัดอันดับคู่ค้าสำคัญที่น่าสนใจ เพื่อจะเปรียบเทียบความเติบโตของธุรกิจ เพื่อให้เห็นไปเลยว่าความสามารถของบริษัทคุณเป็นลำดับที่เท่าไหร่ เมื่อไปเปรียบเทียบกับบริษัทในแวดวงธุรกิจเดียวกัน Impact วิเคราะห์ผลกระทบของการเปลี่ยนแปลงสภาพแวดล้อมทางเศรษฐกิจที่อาจเกิดขึ้นได้ ด้วยตัวแปรทางเศรษฐศาสตร์ระดับมหภาคเลย ที่อาจจะมีผลกระทบต่อธุรกิจหรือกลุ่มลูกค้าของเรา เพื่อให้ทราบถึงผลที่อาจเกิดขึ้น และนำไปเตรียมการวางแผนรับมือได้อย่างแม่นยำครับ ARX ระบบวิเคราะห์ข้อมูลลูกหนี้การค้า เพื่อให้คุณเห็นการเติบโตและพฤติกรรมการชำระหนี้ รวมไปถึงระดับความเสี่ยงของลูกค้าในพอร์ตของคุณได้ชัดเจนขึ้น เพื่อใช้ในการบริหาร Business Life Cycle ได้อย่างครบวงจร อีกทั้งยังช่วยหากลุ่มลูกค้าใหม่ๆ ที่มีคุณภาพ และแสดงให้เห็นอำนาจการต่อรองของคุณกับกลุ่มซัพพลายเออร์เพื่อเป็นการกำหนดกลยุทธ์ในการดีลธุรกิจในอนาคต แต่ข้อมูลชุดนี้เราต้องเป็นคนเพิ่มเข้ามาเอง เพื่อให้ระบบช่วยวิเคราะห์ให้นะครับ ไม่ได้เปิดเผยกันง่ายๆ โดยฟีเจอร์ต่างๆของ Insight จะเหมาะกับการตรวจสอบจุดเด่นจุดแข็งของเราและคู่แข่ง เพื่อใช้ในการวางแผนธุรกิจในอนาคตต่อไป ส่วนสุดท้ายคือ Market Line ที่ประกอบไปด้วยฟีเจอร์ Advanced Search สำหรับค้นหาข้อมูลตามรูปแบบเงื่อนไข เพื่อจะ Export ข้อมูลออกมาเป็นไฟล์ตาราง พร้อมเลขทะเบียนนิติบุคคล ชื่อบริษัท ที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ โดยในส่วนนี้ Corpus X เขาจะมีการคิดค่าบริการเพิ่มเติมนะครับ ส่วน Data Matching จะเป็นการนำข้อมูลบริษัทที่มีอยู่มาเปรียบเทียบ และจับคู่กับรายชื่อของระบบ เพื่อหาลูกค้าใหม่ๆครับ หากคุณมีรายชื่อลูกค้าเป็นจำนวนมากอยู่แล้ว เป็นร้อยเป็นพันรายชื่อ คุณไม่ต้องไปค้นหาข้อมูลทีละราย คุณสามารถอัปโหลดไฟล์รายชื่อทั้งหมดที่คุณมีเข้าไปในระบบได้เลย ระบบจะทำ Data Matching ให้ แล้วคุณจะได้ข้อมูลต่างๆ ของบริษัททั้งหมด คุณสามารถจะ Import นำกลับมาใช้ภายในคลิกคลิกเดียว ทีนี้ก็มาถึงข้อสังเกตนะครับ ที่กองบรรณาธิการแบไต๋จะให้คุณผู้ชมไว้เสมอเลย Corpus X นี่ถือเป็นแพลตฟอร์มที่รวบรวมข้อมูลมากมหาศาลอย่างน่าทึ่งนะครับ วิเคราะห์ตรวจสอบให้คุณได้อย่างง่ายสบายทำธุรกิจยุคนี้นี่รู้เขารู้เราในดีสุด แต่ทั้งนี้การจะใช้งานให้รู้มากสุด เห็นฟีเจอร์ครบหมดก็ต้องบนเดสก์ท็อป PC หรือแม้กระทั่งโน้ตบุ๊กนะครับ กล่าวคือมันทำงานผ่านเบราว์เซอร์ครับ จะเป็นแท็บเล็ตหรือจะเป็นสมาร์ทโฟนไม่มีแอปนะครับ คุณต้องใช้ด้วยเบราว์เซอร์เข้าไป แต่ทั้งนี้นะครับ การใช้งานบนแท็บเล็ตหรือมือถือเนี่ย การแสดงฟีเจอร์เนี่ยมีไม่ครบนะครับ หลาย ๆ อันจะใช้ไม่ได้ เช่นเรื่องของ Insight ยังไงคุณต้องมาดูผ่านเบราว์เซอร์บนคอมพิวเตอร์นะครับ หลาย ๆ ครั้งถ้าคุณจะดูข้อมูลด้วยแท็บเล็ตนะครับ คุณอาจจะต้องเปิดแท็บใหม่ขึ้นมานะ เพื่อจะให้เห็นข้อมูลอื่น ๆ ด้วยนะครับ แต่ผมก็ชอบนะว่าโชว์ว่าบริษัทผมความเสี่ยงต่ำเขียวสดอย่างนี้นะใหญ่ดี ทั้งนี้ล็อกอินที่คุณใช้งานนะครับ log on ได้ทีละเครื่องอะคือยังไงครับ ปกติแล้วเรา1 Account เนี่ยถ้าเป็นสมาชิก Netflix สมาชิกอื่น ๆ ทั่วไปเนี่ยมันจะล็อกอินได้หลาย ๆ เครื่องใช่ไหมครับ แต่อันนี้เนี่ยหากคุณล็อกอินเครื่องหนึ่งไปแล้ว และจะมาล็อกอินอีกเครื่องหนึ่งจะล็อกไม่ได้นะครับ จะต้องปลดล็อกคือ log out ออกมาจากระบบก่อน แล้วค่อยเข้าอีกเครื่องหนึ่งเพราะว่าเป็นเรื่องของการรักษาความปลอดภัยของเขาครับ ก่อนจะประกาศราคากันเราต้องรู้รูปแบบการใช้งาน Corpus X ก่อนนะครับ ว่าเขาอยู่ในโมเดล Pay as you go คำนี้ฮิตในอเมริกานะ ก็เป็นการจ่ายเท่าที่ใช้ อันนี้เขาจะมีระบบวัดนะครับ เป็น session เลยว่าคุณใช้งานไปแล้วกี่นาทีนะซึ่งวิธีการคิดนาทีเนี่ยก็ไม่ใช่เหมือนโทรศัพท์นะครับ ยกหูค้างไว้แล้วคิดไปเรื่อยไม่ใช่ คุณผู้ชมดูดีๆนะครับล็อกอินเนี่ยแล้วเราทิ้งหน้าจอไว้เพียงสักพัก เราไม่ได้กดอะไรเลย เราแค่อ่านอย่างเดียวเนี่ยแล้วอยู่ๆพอเราจะไปกดใช้ใหม่นะครับนี่เขาจะหยุดนับเวลาไปละนี่เห็นไหมเขาจะตัดเข้าสู่การล็อกอินใหม่ อันนี้เพื่อ save ให้เรา เราจะได้ไม่ต้องเสียชั่วโมงการใช้มากจนเกินไปนะครับ เช่นคุณอาจจะเปิดข้อมูลดูอ่านอยู่ แล้วต้องกลับไปตอบอีเมล ไปตอบแชทลูกค้า อันนี้เขาไม่คิดตังค์ ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีที่คิดในช่วงการ search ข้อมูลหรือคลิกเท่านั้นนะครับ รีวิวดีๆต้องมีราคา Corpus X คิดราคาเป็น Pay as you go ฉะนั้น 25 ชั่วโมงการใช้งานอยู่ที่ 58,000 บาทครับ โอ้โห 58,000ถ้วนเลย และยังมีแพ็กเกจชั่วโมงอื่นๆนะครับที่มากกว่าตามรูปแบบองค์กรของคุณด้วยครับ ทั้งนี้นะถ้าคุณอยากจะเริ่มใช้งานแล้ว สแกน QR code นี้เลยนะครับ ผมขึ้นไว้เพียงครู่ คุณจะรีบแคปจอตอนนี้ เพื่อเอาไว้สแกนภายหลังก็ย่อมได้ หรือ จะแอดไลน์เข้าไปเองเลยก็ @corpusx นะครับ Corpus X เขียนติดกันแบบนี้ เมื่อแชทคุยกับเจ้าหน้าที่แล้ว เขาจะให้คุณทดลองใช้ฟรี 15 นาทีแรกครับ ลองค้นดูเลย อยากรู้บริษัทไหนรู้เขารู้เรามีชัยไปกว่าครึ่งนะครับ ในขณะเดียวกันครับ ใน LINE คุณสามารถจะทำ refer code นะครับ ก็คือส่งลิงก์ให้เพื่อนเข้ามาสมัครได้ เขาจะให้ X point กับคุณเพื่อเอาไปแลกรับของรางวัล ซึ่งกติกาอยู่ใน LINE เลย พิเศษมากยิ่งขึ้นสำหรับคุณผู้ชมแบไต๋นะครับ ทาง Corpus X ก็ติดตามเรามาอย่างยาวนาน เลยอยากจะให้คุณผู้ชมแบไต๋เนี่ยได้รับส่วนลดพิเศษด้วย แชทคุยกับเจ้าหน้าที่แล้วพิมพ์คำว่า CPXBT ซึ่งย่อมาจาก Corpus X แบไต๋นี่แหละครับ เจ้าหน้าที่จะรู้ว่าคุณดูคลิปนี้มาเรียบร้อยแล้ว ก็จะมอบส่วนลดให้คุณถึง 5% ว้าว ประหยัดงบประมาณบริษัทไปเยอะเลยทีเดียว และที่สำคัญนะครับ เมื่อคุณผ่านช่วงการทดลองใช้ 15 นาทีแรกเสร็จแล้ว อย่าลืมพิมพ์กลับไปบอกเจ้าหน้าที่ว่าแบไต๋ พิมพ์ภาษาไทยเลยครับ แบไต๋ เจ้าหน้าที่จะมอบ Starbucks e คูปองให้คุณอีก 200 บาทสำหรับ 20 ท่านแรกฟรีๆ อ้าว รีบเลย โอ้อยากได้กาแฟฟรี เอ้ย อยากได้ข้อมูลดีๆ Corpus X ครับ